ได้คิวขึ้นแล้วครับพี่น้อง ขึ้น 10 ล้อแล้ว คุมผ้าใบซอยอ้ายลาวแล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นตัดไป คุมผ้าใบซอยลาว เลยตัดครับพี่น้อง ไป ได้ขึ้นแล้ว ได้คิวผมขึ้นแล้วครับบาดนี้ คิวผมขึ้นแล้ว คุมให้อ้ายลาวละ ไปแล้ว เที่ยวสามลาวมื้อนี้ คุมร้อยลาวมันจั่งไว ไปเที่ยวสามลาว ผมเที่ยวสองดอกครับ <laughs> เที่ยวสอง กำลังขึ้น ใกล้สิครึ่งคันแล้วครับ ใกล้จะครึ่งคันแล้ว เอาบิลให้เขาเซ็นให้ครับ ลูกหนึ่ง บิลให้เขาเซ็นครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะถึงตอนเย็นนี่ เออ สงสัยจะได้เอารถขึ้นไว้ให้มัน เอารถขึ้นค้างรอมัน อ๋อ อ๋อ เออ ได้ ได้ จะได้ชัวร์ด้วยว่ามันมาไม่มา ขึ้นไว้มัน เผื่อมันเปลี่ยนใจไม่มา ยุ่งเลยอยู่บนรถ <laughs> ครับ เออ ได้ ได้ เห็นเขาบอกว่าเขาจะเดินทางพรุ่งนี้เช้าไง แต่ไม่แน่ใจ เผื่อเขาเปลี่ยนแผน ก็ดีเหมือนกันแหละวันอาทิตย์ เขาจะได้มา จะได้รู้ว่าเขาชัวร์ <laughs> เออ อย่าขึ้นไว้ล็อกเกอร์อีก ใกล้เต็มแล้วพี่น้อง ขึ้นสองคันได้ไว เต็มแล้ว พอ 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 ครับ ทุกท่าน เต็มแล้วครับ เต็มแล้ว มีอีกสามตั้ง สามตั้งก็เต็มครับ เต็มไว้ อากาศยามเย็นไล่ขึ้นงาน เตรียมแล้ว เตรียมแล้ว ชึบ เดี๋ยว อีกสองตั้ง อีกสองตั้งพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มา พาถอยขึ้นตาชั่งให้พี่น้องก่อน ถอยขึ้นชั่ง 24 ม้วน แล้วเรียบร้อย ถอยขึ้นตาชั่งนี่พี่น้องก่อน ถอยขึ้นชั่ง จะคุ้มเข้าไปครับ ถอยขึ้นชั่งยังคุ้มผ้าใบครับพี่น้อง ตั้งลำก่อน ตั้งลำทำท่าก่อนพี่น้อง <coughs> รถกระบะลงแล้ววะ โอเค ลงละ จวด ขึ้น ถอยขึ้นแล้ววะพี่น้อง ถอยก็เลี้ยงสับหน้าสับหลังไปนี่นะพี่น้อง กำลังแทงขึ้นตาชั่ง เห็นบ่พี่น้อง เห็น กำลังแทงขึ้นตาชั่งครับ ลงทางซ้าย ขอบตาชั่ง โอเค เรียบร้อย เห็นบ่พี่น้อง เห็นขอบตาชั่งบ่ เฮ็ดกว้างๆ เนี่ยก็บ่เนาะพี่น้อง ตาชั่งก็ได้ <laughs> มาตรฐานของมันก็สิประมาณนี้แหละเนาะ หม่องใดก็สิส่ำกันเบิดเอาโลด มาตรฐานตาชั่งเขาก็สิส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวลงกันพี่น้อง ชั่งน้ำหนักต้องลงเพิ่นว่า ชั่งเบาชั่งหนักต้องลงทุกครั้งเพิ่นว่า เพิ่นแจ้งมา เรียบร้อย 7 ตัน ประมาณนี้แหละ ความห่างแต่ละข้าง ความห่างแต่ละข้างประมาณนี้แหละพี่น้อง ถอยขึ้นก็ได้ น้ำหนักรวมบรรทุก 47 ตัน 280 กิโลพี่น้อง น้ำหนักรวมบรรทุก สิห่างประมาณนี้แหละพี่น้อง ถอยขึ้นถอยลงซุมื้อก็ได้ ห่าลางเทื่อก็ถอยยาวเอาหน้าขึ้น ห่าลางเทื่อก็ถอยขึ้นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทางนี้ก็ห่างประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ไปบาด รถลงไปคลุมผ้าใบครับพี่น้องว่า โอ้ บักม่วงเปรี้ยวปากบ่พี่น้อง เห็นบักม่วงเปรี้ยวปากบ่ครับ เปรี้ยวปากก็มาเอาเด้อ เดี๋ยวเก็บฝากพี่น้อง เดี๋ยวเก็บให้ ถอยยาว ถอยยาว ถอยลง ถอยยาวอะ ถอยยาวไปคลุมผ้าทางหลังพี่น้อง จั่งร่มเย็น คลุมผ้าโซนทางหลังร่มเย็นดี อากาศร่มเย็นทางหลัง ทางหน้ามันบ่มีลมมันฮ้อน นี่นะ ตาชั่งก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ความกว้างก็ได้ ถอยลง ลงเรียบร้อย นี่ล่ะ มามุมเย็นๆ พี้ล่ะพี่น้อง มุมเก่าเวลาเดิมพี้ล่ะครับผม บักยอก็หลายเด้อพี่น้อง บักยอเต็มต้นเลย ใครอยากตำบักยอก็มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเก็บฝาก มาเยี่ยมยามถามข่าวได้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิเก็บบักยอ เก็บบักม่วงฝากต้อนพี่น้องไปตำกินครับผม ตะไคร้ก็มี ข่าก็มี ปลูกไปเบิดซุแนวพี่น้อง แนวกินหลายอยู่ บักยมบ่ทันออกหน่วย ตะไคร้เก็บได้หลายกอละ ข่าก็มีครบเบิดพี่น้อง เอา ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลุมผ้าใบก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผม